ทำไมเขาเป็นอะไร ฮะ
ทำไมต้องพูดผิด
พูดผิด ก็พูดผิดไงก็เราไปโคราชมาก่อนหน้านั้นไง
แล้วไงขอนแก่นนี่ต้องมาสดสดร้อนๆมันไม่น่าพูดผิดพูดผิด3
เหรอ
ครั้งไม่เกิน10
เอา
นาทีโคราชโคราชแล้วก็บอกว่าโอ้สุดท้ายก็กลับมาหากันจนได้
โอ้โห
กลับไปหาใคร
ไม่ได้กลับไปหาใครเราพูดหยอกเฉยๆเออ
ถ้าพูดหยอกครั้งแรกนั่นแหละคือความจริงเซนส์ผู้หญิงจำไว้
เหรอ บ่
อืม
โอ้
หาใคร
ไม่ได้ไปหาใครไม่ได้ไปหาใครครับ
หนึ่ง
อีหลี
สอง
ไปหาเพื่อนไง เพื่อน
แล้วเมื่อกี้บอกไม่ไปหาใคร
เพื่อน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 พูดผิดเพื่อนผมนุไง
เพื่อนคนไหน ชื่ออะไร
นุในอยุธยาไงหรือทะเลไงเอ้ยพลทหารเอ้ยไม่ใช่ สิบเอ้ยจ่าแล้วจ่าแล้วเขาเป็นจ่าแล้วหมูที่ยังหมูเลยแต่เขาเป็นจ่าแล้วนะ
เพื่อนอยู่โคราช
เพื่อนอยู่โคราชไงก็เลยพูดผิด
เพื่อนสนิทขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้สนิทมากตัวติดกันเลยสมัยเรียนอ่ะ
เขามีตัวตนหรือเปล่า
มีดิ
เอาหน้ามาดู
พาดพิงได้เดี๋ยว พาดพิงได้พาดพิงได้เพื่อนกัน
ใช่เหรอ
แมน
แค่คนเดียวเหรอ
โอ้ยเยอะเยอะเพื่อนอยู่โคราชเนี่ยเยอะมาก
ยังถามไม่จบเลย
ว่า
เพื่อนคนไหน
โอ้ยเพื่อนอยู่โคราชเพื่อนสมัยเรียนนี่มัธยมนี่สัน
คนเดียว
โอ้เยอะมีหลายคนอยู่แ
เออคนที่สอง
ต่สนิทสนิทกันอยู่คนเดียว สนิทมากๆอะนะที่เหลือก็สนิทอยู่
อืม
แต่ไม่มากมายเท่าไหร่
แล้วมีมากกว่านั้นไหม
รู้จักรู้จัก โอ้มีเยอะเพื่อน
ใคร
เสื้อบักหยังแบบแม็กบักเมิกยังมีแม่หลายอยู่
ผู้หญิงล่ะ
ตังผู้หญิงไม่มีนะเราไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยนะ
สาบานอุ้ยอยากถ่ายหน้าหมูเทพอยากถ่ายแล้ว
สาบานข้าพเจ้า ข้าพเจ้าข้าพเจ้าข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าอะไร
ข้าพเจ้าสิบเอกราเมศไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีเพื่อนอะไร
ที่เพื่อนอยู่โคราชมันอยู่โคราช
แล้วทำไมถึงพูดผิด
ไม่รู้ไงเราโคราชโคราชเราก็จะไปด้วยไงรอบนี้เราก็จะไปด้วย
เอากล้องถ่ายหน้าหมูเทพได้ไหม
จริงๆไม่จริง
หน้า
เฮ้ยไม่ได้แล้วเราฟ้องนะคราวนี้มันฟ้องได้นะคำนี้นี่ เราปรึกษาทนายฟ้องเลยนะ ห้ามพูดนะคำนี้เนี่ยเข้าใจใช่ไหม
ฟ้องเลยเหรอ
ฟ้องเลยเหรอนะ
ฟ้องเมียเนี่ยนะ
ฟ้องเมียเนี่ยเอาเงินก่อนเลยนะเอาเงินไปซื้อขนมกินซื้อเนี่ย
ฟ้องเพื่อ
เออไม่ได้ฟ้องเยอะหรอกเอาสัก2,000นี่ก็ได้อยู่เออ
ค่าทนายเท่าไหร่รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
นั่นแหละจบมป.6 หลาย
เออเอาให้บูลลี่นะบูลลี่การศึกษาเรานะ บูลลี่นะบูลลี่นะอันนี้ฟ้องได้อีกรอบนึงนะ
ฟ้องเอาเงินเท่าไหร่
ฟ้องสองรอบเอาเงิน2,000เนี่ย เออ
เอาไปทำอะไร
เอาไปหาเติมเกมแล้วกันนะ
ชีวิตมีประโยชน์มาก
<laughs> มีประโยชน์โคตร สุดยอดไหมไอดอลไหม
อืม
ไปกินข้าวไหนเนี่ยเราจะพาเราไปกินข้าวไหนวันนี้เนี่ย
ไม่ต้องกินละข้าวอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปกินอยู่โคราชนู่น
โอ้มันก็โหดเกินกว่าจะไปอีกมาหลายมือ
ไม่ดีดิ
โอ้โหกับผ่านอยู่หรอโคราชไหม เราต้องผ่านในโคราชไง
อืม
เออ
จะไปหาอีนั่นใช่ไหม
เพื่อ ไม่เราจะไปเผื่อไปช็อปอาลุงอาลีช็อปกีฬาเสื้อฟุตบอลเข้าช็อปอาดิดาสอีกไง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมนะพาเราไปด้วย เออแต่วันนี้ขอกินข้าวก่อนนะ
แต่คนนั้นเป็นใครที่อยู่โคราชอ่ะ
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีจริง เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ มื้อนี้หิวแฮงแล้วตอนนี้
เออ เดี๋ยวพาไปกินดอก
เออ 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 โอเคนะ
สิฟ้องบ่
บ่ฟ้องแล้ว
ยกเลิก
ยกเลิก ยกเลิก ถอนทุกอย่าง โอเค ดีกัน
โอเค จบ
จบครับ ดีกัน ดีกัน โอเค นะ โอเค